สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆทุกคนมากราบไหว้สักการะองค์ปู่อนันตนาคราชกันนะคะ ที่วัดหลวงพี่แซม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะทุกคน ไม่ไกลจากกรุงเทพเราสักเท่าไหร่นะคะ อันนี้จะเป็นทางเข้าวัดนะคะ วันนี้เป็นวันอาทิตย์ ฉะนั้นผู้คนจะหลั่งไหลกันมากราบไหว้สักการะองค์ปู่อนันตนาคราชกันเยอะพอสมควรนะคะ ทางวัดเปิด ทำการตั้งแต่เวลา 8 นาฬิกาเลยนะคะ จนถึง 6 โมงเย็นค่ะ อันนี้บริเวณหน้าถ้ำของวัดนะคะ จะมี ร้านค้าขายของต่างๆนะคะ โอเค เดี๋ยวเราพากันเข้าไปชมข้างในเลยค่ะ สำหรับ ใครที่นุ่งกางเกงขาสั้นหรือกระโปรงขาสั้นนะคะ ทางวัดมีบริการผ้าถุงให้กับคุณสุภาพสตรีด้วยนะคะ ฟรีนะคะ ทุกคนไม่ต้องเสียค่าใช้จ่าย พอเข้ามาด้านในก็จะเจอ ปู่โสมเฝ้าทรัพย์ก่อนเลยนะคะ อย่าลืมแวะกราบสักการะองค์ปู่โสมเฝ้าทรัพย์กันนะคะ ขอเบิกทรัพย์เบิกบุญบารมีในอดีตชาติมาใช้กันในชาติปัจจุบันค่ะ อันนี้เป็นทางเข้าถ้ำด้านในนะคะ ที่จะมีสระน้ำ สำหรับกราบสักการะองค์ปู่นะคะ เดี๋ยวก่อนอื่นเราต้องมา บูชา พานนะคะ สำหรับกราบไหว้องค์ปู่กันนะคะ จะมีทั้งขนาดเล็กแล้วก็ขนาดใหญ่นะคะ ขนาดเล็ก 99 บาท แล้วก็ขนาดใหญ่ 199 บาทค่ะ ตามความศรัทธาเลยนะคะทุกคน อันนี้บริเวณ ภายในถ้ำนะคะ สวยงามอลังการมากนะคะ มีน้ำมนต์ด้วยนะคะ สำหรับบูชาขวดละ 10 บาทด้วยค่ะ โอเค อันนี้บริเวณด้านในมี ครูบาอาจารย์เสด็จพ่อร5ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราพาเดินชมข้างในไปเรื่อยๆเลยนะคะ โอเค มีพระพุทธรูป ปางต่างๆด้วยค่ะ นะคะ อย่าลืมทำบุญนะคะ ใส่กล่องบริจาคด้วยนะคะ สำหรับ ทำบุญบูชาทางวัดค่ะ สวยงามภายในสงบร่มเย็นมากนะคะ อันนี้จะเป็น พระบรมมหาจักรพรรดิ นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นพ่อปู่ภุชงค์ นาคราชนะคะ สำหรับใครที่มีสายยานองค์ปู่ภุชงค์นาคราชก็สามารถกราบไหว้ขอพรพระองค์ได้นะคะ ขอเบิกทรัพย์เบิกบุญบารมีในอดีตชาติ รวมถึงองค์ พ่อพิฆเนศด้วยนะคะ องค์พ่อพิฆเนศก็สวยงามขอพรพระองค์ได้ค่ะ อันนี้พานที่เราบูชามาถวายองค์ปู่อนันตนาคราชนะคะ จะมีแม่ชีคอยนำกล่าวสวดมนต์คำบูชาอยู่นะคะ พอกล่าวคำบูชาเสร็จก็นำลูกแก้วลงน้ำได้เลยนะ